ตาสว่างเพราะแสงไฟ ใจสว่างเพราะแสงธรรม จากนี้นำพาท่านผู้ชมที่เคารพ พบและสัมผัสครับคุณอำนาจในทองเรื่องมอบหน้าที่กับพระเอกน้องออฟวิทยวัฒน์ เสียงสวรรค์เสียงปรบมือดังๆต้อนรับคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
ครับคุณอำนาจในทองเรื่องรับบทบาทการแสดงโดย
โชคเอ่ยโชคชะตา
น้องออฟวิทยวัฒน์เสียงสวรรค์
มนุษย์เกิดมาชะตาหมุนวน ชั่วดีมีหรือจนเกิดเป็นคนไม่พ้นเวรกรรม แล้วแต่ดวงปวงมนุษย์บางสูงสุดบางสุดต่ำชั่วดีนั้นคือการกระทำสมดังคำพระสัมมา
พอได้รับครับในเลิศพรใดที่ประเสริฐจะเป็นของท่านเจ้าภาพครับคุณสิริพรทักครับ และท่านผู้ชมที่เคารพ
มองชีวิตให้คิดหนัก มันไรหลักแสนเหนื่อยล้า ตันตื้นกลืนน้ำตาเมื่อเกิดมาในโลกละครเกิดมา เป็นศิลปินตามแบบกรมศิลป์ ท่านสั่งสอนผู้กำกับกฎเขียนบทละครให้ออฟมาอ่อน เป็นกลอนลิเก
ซึ่งน้ำใจไมตรีพระคุณนี้ไม่มีลืมครับ เราจะรักษาความดีเหมือนเกลือที่รักษาความเค็ม
อยากดังและอยากดีแม่แม่คืนนี้อย่ามีห่างเห รูปร่างเล็กๆพระเอกลิเก ก็มีเสน่ห์ ไม่แพ้ใครวรต้อ ก็สร้างสรรค์ออบเสียงสวรรค์ฝากท่านเอาไว้
กราบขอบคุณครับรางวัลน้ำใจ
จะมีงานกันเมื่อใด อย่าลืมเรียกชัย สิมานคร
ครับคุณอำนาจในท้องเรื่องครับ รับบทบาทการแสดงด้านหน้าเวทีโดยพระเอกฝีมือดีครับพระเอกน้องออมวิทยวัฒน์เสียงสวรรค์
ต้น ตำรับสุภาพบุรุษหล่อบริสุทธิ์ ราศี พ่อแม่เลี้ยงมาด้วย บารมี พ่อแม่เลี้ยงมาด้วย บารมีเกิดมาโชคดี ไม่ด้อย คุณพ่อ อำนวยช่วยเกื้อหนุน แม่หรือคือคุณ ปราณี ผมนามอำนาจทายาทคนนี้นับว่าโชคดี ไม่น้อย พ่อแม่หวัง ตั้งใจไว้ อยากจะเห็น ลูกชาย มีชื่อ ร่ำเรียนสูงล้น จนคนเขาลือน้ำใจ เราหรือเกินร้อย ทางดีทางใด ทางไหนพอเดิน ลูกขอ เจริญ ตามรอย ขอบคุณมากนะ น่ารักมากเลยครับขอบคุณจริงๆขอให้รวยนะครับโตไวๆเรียนเก่งๆนะ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณนะครับคุณแม่จากปากช่องนะฮะแล้วก็แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามมาน้องออฟดีใจมากๆเลยนะครับ